สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม Personate ใน Marvel Rivals ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงฮีโร่แท้งตัวแม่ตัวมัมคนใหม่กัน Emma Frost นั่นเอง แล้วก็รายละเอียด team-up ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับใน patch ต้นซีซั่น2 damage เท่าไหร่แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ส่วนใครอยากรู้เรื่องของการปรับสมดุลตัวละครต่างๆนะครับผมทำคลิปสรุปไว้ให้แล้ว ย้อนไปดูคลิปนั้นได้เลย ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้รบกวนกด sub กดไลค์กดแชร์ก็จะช่วยผมได้จริงๆนะครับขอบคุณครับ ช่วงนี้คุณขัดสนอยู่หรือเปล่า เกมก็ต้องเติมแต่ก็อยากประหยัด เติมร้านนี้สิ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เริ่มจากฮีโร่ใหม่ Emma Frost กันก่อนครับ ตัวแม่ตัวมัมมีทั้งร่างสวยและร่างงาม เลือดพื้นฐาน 550 ครับ แต่ว่าได้โบนัสซีซั่นจาก Team-up 100 ก็รวมเป็น 650 ภาพรวมเนี่ยนางมี 2 ร่างเนาะ ร่างมนุษย์ คลิกซ้ายจีทำ damage ระยะกลาง คลิกขวากางโล่ได้ skill E ดึง Sentience หรือว่าวิญญาณศัตรูออกมาครับ เพื่อทำ damage เพิ่มเติม พอกด shift เนี่ยจะแปลงเป็นร่างเพชร ก็จะเปลี่ยน skill ด้วย คลิกซ้ายกลายเป็นต่อยตีระยะใกล้ครับ คลิกขวาเตะศัตรูกระเด็นได้ แล้วก็ skill E ครับพุ่งไปบีบคอ chokeslam ศัตรูได้ ส่วน ulti ก็ทำ damage และสะกดจิตศัตรูให้เดินเข้ามาหานางนั่นเอง ทีนี้มาลงรายละเอียดกันครับ เริ่มจากร่างมนุษย์ก่อน คลิกซ้ายเนี่ยจีทำ damage ระยะ 15 เมตร กระสุน 70 นัด จีเนี่ยใช้วิละ 10 นัดครับ ก็คือจีได้นานสุด 7 วิก่อนต้อง reload mechanic พิเศษครับ ยิ่งจีโดนยิ่งได้ชาร์จเพิ่มทำให้การจีของเราเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นตามชาร์จที่มี ถ้าชาร์จ0นะ damage 70 ต่อวิ ชาร์จ 99 ครับ damage 120 ต่อวิ และชาร์จ 100 damage จะกระโดดเป็น 150 ต่อวิครับ อันนี้คือแรงกว่าชาร์จ0แบบ 2 เท่านิดๆเลยนะ ส่วนชาร์จที่ได้จากการจีอ่ะมันจะขึ้นกับว่าเราจีอะไรด้วยนะครับ ถ้าจีวิญญาณที่เราดึงออกมาด้วย skill E เนี่ย อันเนี้ยได้เยอะสุดเลย 15 ชาร์จต่อวิ แต่ skill E อ่ะแป๊บเดียวมันก็จะแตกแล้วหรือว่าหายไปเองนะครับ ขึ้นกับเลือดศัตรูตอนเราดึงวิญญาณเขาด้วย จีโล่ต่างๆ หรือว่าจีตัวศัตรูอย่างเงี้ยก็จะได้ 10 ชาร์จต่อวิ แล้วก็จีของที่ศัตรู summon ขึ้นมาเนี่ยได้แค่ 5 ชาร์จต่อวิครับ โดยรวมก็คือมันต้องใช้เวลาจีนานพอสมควรเนาะกว่าจะเก็บถึง 100 ชาร์จได้ อย่างถ้าจีศัตรูเนี่ยก็ 10 วิเลย ส่วนใหญ่มันก็ต้องยืนใน fight นานๆ ระยะกลางอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จีเก็บชาร์จไปเรื่อยๆ พอนางชาร์จเยอะก็ถึงจะเริ่มทำ damage แบบน่ากลัวขึ้นเนาะ ส่วนกรณีที่เราไม่ได้จีโดนอะไรเลยครบ 3 วิเนี่ยชาร์จก็จะเริ่มลด 30 หน่วยต่อวินะครับ ถือว่าลดลงเร็วมากๆ การจะเก็บชาร์จข้าม fight นี่ถือว่ายากมากเลยจากที่ลองมา ต่อมาคือคลิกขวาครับ Mind's Aegis กดคลิกขวาค้างไว้เพื่อดันโล่ออกไปครับ ไกลสุด 40 เมตร พอปล่อยก็จะวางโล่ในจุดนั้น โล่เลือด 500 ครับ และทุกครั้งที่วางเนี่ยจะติด cooldown 3 วิก่อนเปลี่ยนตำแหน่งโล่ใหม่ได้ กด F เนี่ยจะเก็บโล่ได้เลยนะ แต่ก็ต้องรอ cooldown ถึงจะวางโล่ใหม่ได้อยู่ดีนะ ถ้าโล่แตกก็จะติด cooldown 4 วิครับ พอเก็บโล่หรือว่าเราโล่แตก 2 วิเนี่ยมันถึงจะเริ่มรีโล่นะครับวิละ 70 ก็คือจาก 0 จนเต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ 7 วินิดๆ trick เล็กน้อยสำหรับการวางโล่ครับคือถ้าเราดันค้างไว้นานจนโล่มันไปไกลเกินกว่าที่เราอยากให้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่อยากวางถูกไหมเพราะว่ามันจะติด cooldown ทำให้เปลี่ยนตำแหน่งโล่ไม่ได้ แก้ด้วยการมองมาที่พื้นใกล้ตัวเราครับหรือว่าจุดที่มีสิ่งของบังทางอะไรแบบนี้ตำแหน่งโล่มันก็จะกลับมาอยู่ใกล้ตัวเราอีกครั้งหนึ่งทีนี้ถ้าเราอยากจะวางไกลก็ค่อยมองออกไปใหม่ได้แล้วก็กะให้มันถูกนะครับเท่าที่ลองมาเนี่ยตัวโล่มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เวลาวางอาจจะต้องดูดีๆนิดนึงว่าอยากจะกันอะไรเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่นะเวลาที่ใช้อะก็น่าจะใช้บล็อกตรงหน้าเราเป็นหลักนั่นแหละต่อมาคือสกิล E ครับ Psychic Spear อันนี้แบ่งเป็นหลายจังหวะเนาะจังหวะจิ้มศัตรูเนี่ยเพื่อดึงวิญญาณเขาออกมามันจะเป็นการยิงกระสุน projectile ต้องเล็งให้โดนศัตรูด้วยครับถ้าไม่โดนก็จะติด cooldown 6 วิทันทีเลยแต่ถ้าโดนจะดึงวิญญาณเขาออกมาแถม damage 5 หน่วยตอนโดนด้วยส่วน cooldown จะเริ่มนับหลังจากวิญญาณหายไปแล้วนะครับเท่าที่ลองมาการใช้ใส่ตัวบางๆอ่ะใช้โดนค่อนข้างยากเหมือนกันนะระยะไกลที่สุดที่จิ้มได้ก็คือ24 เมตรนะครับวิญญาณที่เราดึงออกมาเนี่ยก็จะมีเลือดเท่ากับ 25% ของเลือดปัจจุบันของคนที่โดนดึงนั่นเองคือถ้าผมดึงแท้งตอนเลือดเต็มวิญญาณมันก็จะเลือดเยอะถูกไหมพังยากแต่ว่าถ้าดึงแท้งตอนเลือดเขาลดมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเลือดวิญญาณมันจะน้อยลงครับก็จะพังง่ายขึ้นนั่นเองระหว่างทำ damage ใส่วิญญาณเนี่ย damage ก็จะเข้าตัวศัตรูด้วยนะซึ่งถ้าเราจีคลิกซ้ายร่างมนุษย์เนี่ยมันจะทะลุวิญญาณไปโดนคนด้านหลังได้ด้วยนะครับเท่ากับว่า damage เข้าศัตรูคูณ2เลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะได้ชาร์จเยอะขึ้นด้วยนะครับจังหวะที่วิญญาณแตกมันจะทำ damage 25% ของเลือดทั้งหมดของเขาเลย อันนี้ก็คือ burst damage ที่ดีมากๆ ก็คือถ้าเรา E ตอนเขาเลือดเต็มๆอ่ะ โดยเฉพาะกับแทงเนี่ยวิญญาณมันจะพังยากด้วย แล้วพอวิญญาณแตกเขาก็จะยังเหลือเลือดเยอะพอสมควรเลยถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าใช้ตอนเลือดเขาลดลงมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะพังวิญญาณง่ายกว่ามาก แล้วจังหวะที่แตกเนี่ยมันจะ burst แบบเขาเกือบตุยหรือว่าตุยได้เลยนะ แต่ถ้าใช้กับตัวเลือด 250 275 อย่างเงี้ยใช้ E ใส่ตอนเลือดเต็มก็ไม่แย่เลยนะครับ เพราะว่า burst นิดเดียวเขาก็ตุยได้อยู่ดี แล้วก็อย่าลืมว่า damage ที่เราทำใส่วิญญาณเนี่ยเขาก็โดนด้วยนะ หมายความว่าถ้าเราตีแต่วิญญาณอย่างเงี้ยเขาก็โดน damage ที่เข้าวิญญาณเต็มๆอยู่แล้ว แล้วถ้ายิ่งเราทำ damage วิญญาณและโดนเขาด้วยในจังหวะเดียวกัน อันนี้ก็คือคูณเข้าไปอีกนึกออกไหมครับ มันจะไม่ได้โดนแค่จังหวะที่วิญญาณแตกอย่างเดียวนะ เงื่อนไขที่สำคัญของ skill นี้คือถ้าเจ้าของวิญญาณถอยออกห่างจากวิญญาณได้เกิน 15 เมตร วิญญาณเขาจะหายเลยครับ ไม่มี burst damage เกิดขึ้น ตำแหน่งวิญญาณที่โดนดึงออกมาเนี่ยมันก็มีผลต่อเรื่องนี้ถูกปะจากที่ผมลองก็คือถ้าเรายืนใกล้ศัตรูนะครับวิญญาณมันจะอยู่ใกล้ศัตรูมากกว่าเวลาที่เราดึง แต่ถ้าเราอยู่ไกลๆออกมาแล้วดึงเนี่ยวิญญาณมันจะมาใกล้ฝั่งเรามากกว่าเนาะซึ่งก็แปลว่าถ้าเราดึงจากไกลๆเนี่ยเขาจะทำให้ skill นี้หายได้ง่ายกว่าการที่ เราไปดึงตอนเขาอยู่ใกล้ๆเรา อีกเงื่อนไขที่วิญญาณหายไปก็คือผ่านไป 5 วิแล้ววิญญาณยังไม่แตกครับ อันนี้มันหายเองเลย ไม่มี burst damage เกิดขึ้นนะ โดยรวมเนี่ยก็แปลว่าเวลาที่เราจะใช้ skill เนี้ยมันมีหลักๆอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือคุณใช้เพื่อจะเน้นทำ damage เพื่อกะว่าจะปิด kill ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือชาร์จคลิกซ้ายต้องเยอะหน่อยแล้วถูกไหม reload กระสุนไว้พร้อมละ หรือไม่ก็ต้องเข้าร่างเพชรเพื่อเสริม damage นะครับ เพื่อจะทำ burst damage ตอนที่วิญญาณแตกให้ได้ แล้วก็ซัดเขาต่อเลย โอกาสปิด kill ก็คือสูงมากนะถ้าทำแบบนี้ได้ แบบที่2ครับคือใช้ skill เนี้ยเพื่อช่วยเก็บชาร์จคลิกซ้ายของเรา อันนี้ก็คืออาจจะเน้นดึงของแท้งตอนเลือดเยอะๆต้น fight อย่างเงี้ยเลยก็ได้ครับ แล้วก็จี่วิญญาณของเขาเพื่อเก็บชาร์จเอา เพราะว่ามันได้วิละ 15 ชาร์จเลยนั่นเอง ส่วนวิญญาณมันจะแตกหรือไม่แตกอันนี้ช่างมันก็ได้ ถ้าแตกก็ถือว่าดีถูกไหมเหมือนเราได้ damage เพิ่มแล้วก็เก็บ ulti ไปในตัวอะไรอย่างงี้ด้วย สุดท้ายก็คือตัววิญญาณเนี่ยนะครับเพื่อนช่วยพังไม่ได้ เราต้องทำ damage เองล้วนๆนะ ต่อมาคือ Quick Melee ในร่างมนุษย์นะครับ กด V เราก็ทำ damage 30 ในระยะใกล้ๆ 3 เมตร อันนี้มีแค่นี้เลย ต่อมาคือ skill Shift Diamond Form ครับ กดปุ๊บ แปลงเป็นร่างเพชรอยู่ได้ 8 วิ ตอนที่อยู่ร่างนี้จะมี buff ลด damage 30%ให้ตัวเอง แล้วก็ต้าน CC ทุกประเภทด้วยครับ จะ stun จะโดนเจฟกินอะไรเนี่ยต้านได้หมดเลย ถ้าเรากด Shift อีกทีมันจะกลับร่างเดิมได้ทันทีเลยเนาะ แล้วก็นับ cooldown 15 วิครับ ระหว่างอยู่ในร่างเพชรเนี่ยมันก็จะไม่ได้ลดชาร์จคลิกซ้ายของเราลงนะ พอกลับมาร่างมนุษย์ผ่านไป 3 วิ มันถึงจะเริ่มลดตาม mechanic ปกติเลยนะครับ ความสามารถในร่างเพชรเนี่ยก็มีคลิกซ้ายกลายเป็นการเตะต่อย 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 กับ2เนี่ย damage เท่ากันอยู่ที่ 50 ครั้งที่3เนี่ย70 แล้วก็ครั้งที่ 4 80 ครับ ระยะต่อย 4 เมตร คลิกขวาครับ Crystal Kick กระโดดเตะระยะ 5 เมตรครับทำ damage 50 หน่วย ถ้ากระเด็นไปโดนกำแพงทำ damage อีก 100 cooldown 2 วิครับ เตะกระเด็นได้ไกลสุดเนี่ย 10 เมตรด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill การทำ damage ที่ดีมากๆของเขาเลยนะ แรงมากๆ ยิ่งถ้าเตะโดนกำแพงนี่ 150 นะครับ ต่อมา skill E ครับ Carbon Crush พุ่งไปข้างหน้า 7 เมตร จับคอศัตรูยกขึ้นแล้วทุ่มกลับมาอีกด้าน ก็คือ chokeslam นั่นเอง damage 30 cooldown 5 วิครับ นับเป็น hard CC นาน 1.6 วิเลยนะ ในเมื่อ skill นี้เป็น skill พุ่งเนี่ย มันสามารถใช้พุ่งขึ้น high ground พุ่งจับศัตรูกลางอากาศก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะก็ถือว่าโดนค่อนข้างยาก เพราะว่าระยะการพุ่งมันค่อนข้างใกล้เนาะต่อมาคือ ulti ครับ ปล่อยคลื่นสะกดจิตใส่ศัตรูต่อเนื่อง 6 วิ hitbox จะเป็น cone 80 องศาไปด้านหน้าของตัวเอมมาไกลสุดเนี่ย 30 เมตรครับ damage 80 หน่วยต่อวิ รวมก็คือ 480 damage ถ้าโดนเต็มๆ และมี mechanic damage ลด 2 แบบด้วยกันครับ damage จะเริ่มลดตั้งแต่ 10 เมตรเป็นต้นไป ลดสูงสุด 50% ที่ 30 เมตร และ damage เริ่มลดตั้งแต่ 7 องศาเป็นต้นไปครับ จนเหลือ 80% ที่ 20 องศาครับ อันนี้ก็คือคนที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะโดนเบาลงกว่าคนที่อยู่ตรงกลางจอของเอมมานั่นเอง ไม่ใช่แค่อยู่ไกลอย่างเดียวนะ Debuff ที่ ulti นี้ทำได้มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันครับ ถ้าอยู่ในระยะ ulti นี้จะโดนใบ้ทันทีเลยให้กด ulti ไม่ได้ แต่ว่า skill อื่นๆจะยังกดได้อยู่นะ แต่ถ้าอยู่ในระยะนานวิครึ่งนะครับแบบต่อเนื่องเลยเนี่ยดูจากสัญลักษณ์บนหัวของศัตรูเนี่ยจะโดนสะกดจิตให้เดินเข้ามาหาเอมมาและตอนนี้จะใช้ skill อะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้นับเป็น hard CC เลย ก็คือใช้ ulti นี้ counter ulti DPS หลาย ๆ ตัวที่ไม่กัน CC ได้นั่นเอง debuff สะกดจิตอันนี้จะอยู่นานสุด 2 วิครับ ก็คือถ้าเราสะกดจิตครบ 2 วิไปแล้วเนี่ยแต่ ulti เราอาจจะยังไม่หมดถูกปะมันก็จะสะกดจิตอีกรอบไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างใช้ ulti เราจะไม่โดน CC อะไรทั้งสิ้นด้วย แบบตอนอยู่ในร่างเพชรเลยนะ แล้วก็จะไม่ได้ลดชาร์จคลิกซ้ายของเราลงด้วยนะครับ ต้อง ulti หมดแล้วผ่านไป 3 วิถึงจะเริ่มลด ส่วนสุดท้ายก็คือ passive ที่นางเป็นตัวหลักของ team up ให้กับแมกนิโตและไซล็อกนะ ตัวเอมม่าก็ได้โบนัส season เป็นเลือด 100 หน่วยแค่นี้เลยในภาพรวมเนี่ยผมว่านางเป็นแทงที่น่ากลัวมากในระยะใกล้นะครับ เพราะว่า combo ถึงตายมันทำได้หลายแบบมากๆ ถ้าตัวเลือด 275 อย่างเงี้ยเราเข้าร่างเพชรต่อย 2 ครั้ง แล้วก็ E แล้วก็คลิกขวาชนกำแพงอันนี้คือตุยแล้วนะครับ หรือว่าจะสลับเป็น E ต่อย 2 ครั้งแล้วค่อยคลิกขวาก็ได้ อันนี้ถ้าเขามี ulti หรือว่า skill เอาตัวรอดเนี่ยก็อาจจะรอดได้ เพราะว่าการต่อย 2 ครั้งมันใช้เวลาระดับหนึ่งเนาะ หรืออีกแบบก็คือ E ดึงวิญญาณก่อนครับแล้วค่อย shift ต่อย 2 ทีให้วิญญาณแตกแล้วก็ E พุ่งไปจับเขาแล้วคลิกขวา อันนี้ก็คือตุยเหมือนกัน ถ้าเป็นแท้งคุณอาจจะต้องดึงวิญญาณก่อนนั่นแหละ แต่ว่าตอนเตะคือเน้นเตะมาเข้าทีมเราแทนก็ได้ครับ ให้โดนรุมกระทืบอะไรแบบเนี้ยถ้าพูดถึง damage poke ระยะกลางใน fight ทั่วไปอย่างเงี้ย เอมม่าก็จะออกแนวจีเก็บชาร์จไปเรื่อยๆเนาะ ดูทรงว่าเขาจะแหลมไหมหรือว่าเราจะวิ่งใส่ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แปลงร่างเพชรเพื่อพยายาม burst damage ถ้าเขาแหลมมาอะไรแบบนี้นะ ส่วน ulti ครับ หลักๆก็ต้องเน้นใช้ตอนทรัพยากรศัตรูไม่ค่อยมีเป็นหลักนั่นแหละ จังหวะนัวๆแบบโล่หมด skill ไปแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจังหวะแรกที่โดนเขากด ulti สวนไม่ได้ก็จริง แต่มันยังเดินหนีได้ ยังกด skill หนีได้อยู่ หรือว่าเขาอาจจะกด skill กลางโล่บังอะไรแบบนี้ก็ได้ถูกไหม แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าทีมเราอยู่ครบๆกันอย่างเงี้ยแล้วเราใช้ ulti โดนหลายคนนะยังไงคนโดนสะกดจิตก็รอดยากนะครับ แล้วก็ ulti นางใช้ combo กับของเพื่อนได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น hard CC ที่บีบให้ศัตรูเดินมาหาเรานี่แหละ ถ้าที่ลองมาผมว่านางก็ counter dive ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า hard CC ในร่างเพชรนี่แหละ <laughs> มันทำให้ตัว dive มันต้องระวังตลอดนะเนาะว่าเขาใช้ไปหรือยัง แต่ถ้าเอมม่าใช้ไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้มีอะไร counter ตัว dive ได้ขนาดนั้นแล้วเนาะ ปัญหาหลักของนางก็คือเนี่ยแหละ นางไม่ได้มี skill เคลื่อนที่มากขนาดนั้นครับ dash จับร่างเพชรอย่างเงี้ยก็ได้มากสุดแค่ 7 เมตรนั่นเอง โดยรวมผมว่านางเป็นแทงที่เล่นสนุกอยู่ โดยเฉพาะเวลาทีมเรามี 2 แทงนะ แต่ถ้านางต้องเล่นแทงเดี่ยวผมว่าเอาจริงค่อนข้างลำบากเลย จากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือนางไม่ชอบตัวบินบินแล้วก็ตัวเคลื่อนที่เก่งๆเลย เพราะว่ามันเว้นระยะจากนางได้ง่ายมาก ส่วนที่ชอบก็คงเป็นตัวแบบยืนพื้น เดินหน้าชนกันอย่างเงี้ยยิ่งสู้กันยื้อใน fight นานๆเนี่ยนางยิ่งชอบเลยครับเพราะว่านางต้องใช้เวลาเก็บชาร์จจีคลิกซ้ายอยู่แล้วด้วย นั่นก็คือส่วนของแท้งใหม่ Emma Frost นะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลย ผมจัดมาให้เต็มๆนะครับ ต่อมามาพูดถึงส่วนของ Team-up ที่อัปเดตมาในซีซั่น2 ผมขอเน้นพูดถึง Team-up ใหม่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Team-up เก่าก็ได้พูดไปแล้วด้วย ที่มีการเอาบางตัวออกจาก Team-up เดิมๆอะไรเงี้ย เริ่มจาก Team-up แรกครับ Mental Projection มี Emma Frost เป็นตัวหลัก ลูกทีมเป็น Magneto กับ Psylocke ตัว Emma เนี่ยได้โบนัสซีซั่นเป็นเลือดบวก 100 อย่างที่พูดไปแล้ว ส่วนของ Magneto และ Psylocke จะมี skill C แยกร่างได้ครับ กดปุ๊บเนี่ยจะหายตัวในช่วงวิแรกนะครับ แล้วร่างแยกเนี่ยจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนการกระทำของเราเลย คือถ้าเราเดินหน้าหลังซ้ายขวาอย่างเงี้ย มันจะเป็นทิศตรงข้ามแทนนะครับ ส่วนการยิงปกติใช้ skill ต่างๆ อะไรเนี่ยก็ทำตามหมดเลยนะ แต่ว่า ulti จะไม่ทำตามนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวโกงเกิน ส่วนที่ทำตาม Magneto เนี่ยจะมีคลิกซ้าย คลิกขวา กางโล่ แล้วก็ถ้าเราให้ฟองเพื่อนนะ ร่างแยกจะให้ฟองเราครับ แต่ถ้าเราฟองตัวเอง ร่างแยกก็จะฟองตัวเองด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็น double shield แล้วก็ double bubble ได้เลยนะครับ นับว่าดีมากๆสำหรับ Magneto ส่วนถ้าเรา ulti มันก็จะยิงสแปมคลิกซ้ายเสริมครับ ร่างแยกนี้ก็ทำให้ Magneto เนี่ยสามารถ combo คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย เพื่อปิด damage ตัวเลือด 275 ได้แล้ว จากเดิมเนี่ยมันจะขาด damage นิดนึงนะครับ ส่วนของ Psylocke เนี่ยก็ทำตามทุกอย่างเลยเหมือนกัน คลิกซ้ายคลิกขวา dash หายตัว ส่วนถ้า ulti อยู่ร่างแยกเนี่ยก็จะ spam damage คลิกซ้ายเสริมเหมือนกับของ Magneto นั่นแหละ ส่วน damage ที่ร่างแยกทำเนี่ยจะเป็น 30% ของ damage เรานะ ก็คือเหมือนเราเนี่ย boost damage ตัวเอง 30% เวลาที่กด skill นี้นั่นเอง ร่างแยกจะหายเมื่อรับ damage 150 หน่วย หรือว่าอยู่ครบ 4 วิครับ ในมุมมองศัตรูเนี่ยจะแยกไม่ออกเลยนะว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนร่างแยก skill นี้ cooldown 30 วิครับ เริ่มนับตั้งแต่กด skill เลย ต่อมาคือ Team-up Arcane Order ครับ มี Doctor Strange เป็นตัวหลัก ลูกทีมเป็น Scarlet Witch ตัวหมอแปลกเนี่ยได้โบนัสซีซั่นเป็นเลือด 100 หน่วย ส่วน Scarlet Witch ได้ skill C ครับ Sorcery Surge กดปุ๊บจะ buff ตัวเอง 10 วิ cooldown 30 วิครับ buff นี้จะเปลี่ยนคลิกขวาเป็นการยิงกระสุน projectile เส้นตรงวิ่งค่อนข้างเร็วออกไป กดคลิกขวาค้างได้เลยนะ แล้วก็ระหว่างนี้คลิกซ้ายไปด้วยก็ได้ damage ของคลิกขวาเนี้ยแยกเป็น 2 ส่วนครับ damage กระสุน 10 หน่วย แล้วก็ damage AOE เมตรครึ่งอีก 12 หน่วยครับ ถ้าโดนเต็มๆก็คือนัดละ 22 damage ส่วนจำนวนกระสุนที่ยิงได้นับว่ารัวมากๆ ตัวเลขมันหาไม่ลงตัวนะ เอาเป็นว่าวิละ 6.67 นัดละกัน ถ้าตีว่าวิละ 6 นัดก็คือ 132 damage ต่อวิเลยนะครับ ถ้ารวม 10 วิเลยเนี่ย ยิงต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะ จะยิงได้ 66 นัดโดยประมาณ ก็รวม 1,452 damage นะครับแล้วอันเนี้ยยังไม่นับรวม damage จากการที่เราคลิกขวาค้างไว้แล้วคลิกซ้ายไปด้วยนะ คือถ้ารวมคลิกซ้ายด้วยเนี่ยจาก 132 อ่ะจะบวกอีก 80 กลายเป็น 212 damage ต่อวิเลยนะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่องเลย แต่ว่าแน่นอนในการใช้งานจริงอ่ะก็คงไม่ได้โดนเป๊ะๆทุกนัดอยู่แล้วถูกไหม มันก็จะลดหลั่นไปนะครับ damage ตรงนี้ ต่อมา Team-up Stars Align นะครับ มีกัปตันอเมริกาเป็นตัวหลัก ลูกทีมเป็น Winter Soldier ฝั่งกัปตันอเมริกาได้โบนัสซีซั่นเลือด 100 หน่วย แล้วก็ damage 5%ครับ แล้วก็จะมี skill ตัว C เพิ่มเข้ามา ซึ่งต้อง confirm จากผู้เล่น Winter Soldier ด้วยนะ เพื่อจะพุ่งเข้าหากันนะครับ ฝั่งของ Winter Soldier ก็จะมี skill C Stellar Impact เพิ่มมาด้วย ใช้ได้ 2 แบบหลักๆครับ จะพุ่งหาเพื่อนที่ไม่ใช่กัปตันก็ได้ อันนี้จะทำ damage 70 ในวง 8 เมตร อีกแบบคือพุ่งหากัปตัน ต้องกด confirm จาก 2 ผู้เล่นเนาะ ก็จะทำ damage 80 ในวง 10 เมตรครับ และแปะ debuff วิ่งช้าให้คนที่โดนด้วย การใช้ skill เนี้ยไม่ว่าจะแบบไหนนะ ตัว Winter Soldier จะได้โบนัสเลือด 50 หน่วยด้วยนะครับ cooldown 12 วิ ระยะที่กด skill นี้จะกดได้ประมาณ 20 เมตรนะจากที่ลองมา ถ้าพุ่งหาเพื่อนเราใช้เป็น skill เคลื่อนที่ได้เลย คล้ายๆ skill E ของ The Thing นะครับ เวลาที่แบบเราอยู่ลึก อาจจะเพราะโดน Winter Soldier ฝั่งตรงข้ามดึง hook ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถพุ่งกลับมาหาเพื่อนได้ ส่วนการกดหากัปตันเนี่ย อันเนี้ยมันจะพุ่งมาหากันคนละครึ่งทางนะครับทำให้ตัวเราจะไปได้แค่ 10 เมตรมากสุดนะ ในการใช้งานจริงผมว่าแบบพุ่งหนีใช้ง่ายกว่าการพุ่งหากัปตันเยอะเลย เพราะว่าส่วนใหญ่กัปตันก็จะอยู่แผงหลังศัตรูอยู่แล้วถูกไหมถ้ากดอันนี้ไปเนี่ยตัว Winter Soldier มันจะพุ่งเข้าไปในดงตีนด้วยหรือเปล่า ถ้าปิด damage เขาไม่ลงขึ้นมาอย่างเงี้ยก็งานหยาบแน่ๆ เพราะคุณจะออกยากถูกไหมครับ แล้วถ้าเขาใกล้ตุยจริงๆเนี่ยกัปตันต่อยอีก 2 ทีอ่ะมันก็ได้แล้ว 80 damage นะไม่ต้องหันกลับมาใช้ skill นี้กับบักกี้ก็ได้ถูกปะมันลำบากไปหน่อยแล้วก็สุดท้ายครับ Team-up Gamma Charge มีฮักเป็นตัวหลักลูกทีมเป็นไอรอนแมนกับเนมอร์อันนี้เราโฟกัสแค่เนมอร์ก็พอนะปลาหมึกเขียวแกมมาเพื่อนใหม่ของเรา ส่วนที่เหมือนปลาหมึกน้ำแข็งก็คือเลือดมัน 200 นะครับ ระยะยิง 40 เมตร อยู่ได้ 10 วิ ส่วนที่ต่างก็คือ cooldown เนี่ยลดลงจาก 20 เหลือ 15 วิ และไม่มี debuff วิ่งช้าใส่ศัตรูแล้วครับ ส่วนของ damage G ทำ damage 60 ต่อวิ พร้อมเอฟเฟกต์พิเศษครับ ถ้า G ตัวเดิม damage จะค่อยๆแรงขึ้น มากสุดเนี่ย 1.5 เท่า เมื่อผ่านไป 5 วิ แต่เวลาที่เล่นจริงอ่ะ G ตัวเดิม 5 วินี่ผมว่ายากนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะหลบไม่ก็ไปพังปลาหมึกทิ้งอยู่แล้ว ส่วนนี้ถือว่าแรงขึ้นกว่าปลาหมึกน้ำแข็งที่ทำ damage 54 ต่อวินะครับ ส่วนของโหมด Berserk damage จะกลายเป็น 80 ต่อวิอยู่ได้ 2 วิ ส่วนนี้ถือว่า nerf เนาะเบากว่าปลาหมึกน้ำแข็งที่ทำ damage 90 ต่อวิ แต่มันอาจจะแรงเท่าๆกันได้นะครับ เพราะว่าถ้า G ตัวเดิมมัน damage แรงขึ้นตามเวลาด้วยนั่นเอง ส่วน mechanic damage ลดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 20 เมตร ไปลดสูงสุด 30%ที่ 40 เมตรนะครับ ก็เหมือนกับของเดิมเลย โดยรวมผมว่าเหมือนเปลี่ยนความน่ารำคาญมากกว่าเนาะ ก็คือของเดิมมันมี debuff วิ่งช้าติดมาด้วย แต่อันเนี้ย debuff วิ่งช้าหายไปก็จริงนะ แต่ว่าใช้ได้บ่อยขึ้นครับ damage ก็ค่อนข้างจะเท่ากันนะ ไม่ได้ต่างกันมาก สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจบไว้ประมาณนี้นะครับ ใครมีความเห็นอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ส่วนประเด็นไหนถ้าผมพูดตกหล่นหรือว่าพูดผิดไปรบกวนพิมพ์แก้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์หรือจะ donate มาเป็นค่าน้ำให้ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย